เช้าก็เปิดเฟซมาเห็นมีแต่โพสต์ว่าโสดหมอสุดฮิตคัดคอโสดไม่สิงก็มีมากมาย ก็อยากหาแฟนสักคนมาเป็นยารักษาหัวใจ
ครับผมสวัสดีช่องทักษ์ อินดี้ครับผม วันนี้มีเมนูมานำเสนอครับ เป็นเมนู ในตำนานเลยครับ เป็นเมนูเขียดครับผมแต่ว่าเป็น ตายแล้วนะครับเมื่อกี้เต้นอยู่แต่ว่าเอาเกลือใส่มันก็ตายครับผม
เอาเกียร์ใส่แล้ว ไปลวกกัน
เป็นเมนูอาหารเช้านะครับ เพราะว่า ไปวัดหัวจะมาครับผม พอดีมาจากวัดก็มาเฮ็ดเมนูนั่นแหละครับ จะเป็นซั่วเขียดครับผม ซั่วใส่ใบสมเสียวครับผม แต่ว่าถ้าเราไปเก็บใบสมเสียวอยู่ก็สิไปเก็บ อยู่ โรงสมุนไพรนะครับตรงข้ามบ้านนี่นะครับ
ออกได้แล้วลูก
ตามเบื้องขั้นตอนการลวกก่อน ครับแม่ไปเก็บคนเดียวเลยครับเมื่อคืนนี้ เอามันขึ้นฟองสิ
ฟ้องเขียดเนี่ย
อืมจังเสียวไปล่างอีกที่หนึ่งครับผม ลวกเอาขี้ดินเอาเงี้ยเงี้ยเนาะ อันนี้ไม่ได้ใส่ขีนมาแม่
บัวค่ะ
เนี่ยผมรอส้มกับว่าจะเป็นอะไรได้สัวแซ่บๆสดน้ำ ส้มๆครับผม สัวใส่ใบส้มเสี้ยว สำหรับทุกคนที่เขามารับชมครับผมอย่าเพิ่งกดออกเบิ่งให้มันจบครับผมเดี๋ยวจะพาสัวเขียดสดแซ่บๆ เสียอย่างเดียวมีใบผักแพรวใส่นั่นแหละเนาะ นี่ครับผม ต้มเลยแล้วก็สิเอามาซาวล่างอีกทีนึงครับ ล้างสะอาดสะอาด ลวกกันนะครับแม่แม่คือเก่งนะ ฝีมือแม่ล้วนๆนะครับแม่ไปเก็บมาขึ้นนี่
เออ
ไปเก็บประมาณหอดตีหนึ่งคุณวะ
บ่ล่ะอีกข้าวเดียวนึง
บ่โว้ยเบิ่งนาฬิกาอยู่ไกลเที่ยงคืนนะแม่กลับมานะ <laughs> เขาเรื่องดีกว่าแม่นบ่เอา ยังมีเสียงเขาอยู่ นี่ครับ ไอ
แค่
เขาเรื่องดีกว่าผมหมูแต่ขนาดแชร์กันหลายบาทขายได้เป็นร้อยนี่ มันบ่พอร้อยบ่
หรือ
บ่
ขีดละสามบาท
โอ้ยยังกี่ได้ก็หาสิบหกสิบแล้วนี่
ก็สองขีดด้วย
เขาเรื่องดีกว่าผมนี่ได้สัวใส่ใบผักแพรวครับแต่ว่าที่บอกมาว่าเรามีอย่างๆนะครับ ถ้าเราไปเก็บอยู่เดี๋ยวเบิ่งขั้นตอนแม่เฮ็ดแม่ล่างแล้วจังสิไป หาเบิ่งใบผักแพรวนะน้ำบานข้างๆครับ
ข้างมาหม้อเดือดๆไว้
งานข้างไปเลยเด้อสันนะ
อืม
ไปไปเก็บ ใบเสียวกับผักแพรวมาใส่ครับผมสด
แล้วไปเลยเดี๋ยวข้างหม้อเดือดๆไว้ค่ะ
โกโก้สุดยอดครับผมสัว
แซ่บอีดีเนาะ
ครับผม ได้มาแล้วครับผมใบสมเสียวกับหมากสมเสียวแล้วครับ
สม
เอาไปม้วงใส่น้ำบ่ ใบผักแพรวหาบ่ได้ครับผมมันเป็นฤดูช่วงปลายหนาวใบไม้มันละปงอยู่ ใส่ตะไคร้กับ
มันสุก
ใบส้มหยังเนี่ย
สมม
ใส่ใบส้มม่วงน้ำครับผมกับใบส้มเสียว
ยานบ่สุก
กับหมากมัน เป็นสมุนไพรด้วยครับเนี่ยไอ้ใบส้มเสียวนี่ เป็นฟอกเลือดครับผม สมุนไพรเป็นสิฟอกเลือดครับผม นี่นะครับ
เสือ
ใส่เกลือลงไปน้ำจักหน่อยต้มซั่ว เขียด ลวกที่หนึ่งแล้วก็มาล้างสะอาดสะอาดที่หนึ่งแล้วก็มาซาวใส่ครับ เคลื่อนเขียดยังไงเขียดตะแยะบ่
เออ
เขียดตะแยะ
ตะออตะแอะ
อันมีเขียดตัวใหญ่ตัวหนึ่งเพิ่นเขียน
อีโมน้อย
เขียดอีโม่ครับผมได้ตัวเดียวได้เนาะ
อืม
ดีใจได้ครับผมสำหรับคนไป หาไตเขียดทันได้เขียดอีโม่เสียวมาอ้างครับแต่ก็
แค่
ผู้ใดได้เขียดอีโม่เนี่ยมาอ้างกันได้ได้ทีละตัวสองตัว
ค่อยได้
นะครับเดี๋ยวขอพี่คนก่อน ต้มส้มต้มส้มแล้วก็มาสวยที่หนึ่งครับรับรองว่า เป็นเมนูที่เด็ดบ่แพ้เมนูอื่นครับผมของอีสานเนาะ เดี๋ยวผมในระหว่างรอครับผม
สวยจังเลยมึงแน่ลูกละ
รอเขียดครับ
คุณแม่คุณกล้องคุณแม่สวัสดีก่อนก่อน
มาเบิ่งลองฟังใส่สวยๆกันครับจากพี่วีนะครับส่งมาให้
ก็ดีครับแจ๊
อย่างอีกว่าจะเห็นกล้องวัดดีเลยโอ้ งามครับใส่เข้าไปวันฝรั่งครับผม
เอา
ว่างามก็เลยว่างามให้รถ
ขอบคุณค่ะก่อน สวย
<laughs> ตายเสีย ไปเบิ่งเขียดก่อนสนะ ครับผมว่างามก็บ่ได้ครับ มาครับผมมันนี่สุกแล้วเรียบร้อยนะครับเนาะ เออเดี๋ยวผมสิซั่วครับผมมันนี่ นี่เก็บออกกันครับ อย่าลืมนะครับว่าใบส้มเสียวนี่ก็เป็นยาฟอกเลือดสักนิดนึงครับผม สุดยอดสำหรับผู้ใดเลือด จางเลือดลมบ่ดีอย่างนี้เนาะ เก็บออกครับผมเอาแต่น้ำมัน ถ้าใบมง นี่ กินได้ครับผมกินเป็นใบอ่อนมันสดน้ำได้ ใส่สักหน่อย ชิมมะนาวครับผมตอนแรก ใส่ผงนัวลงไปก่อนครับผมคนแรก ข้าวคั่วครับผม คำว่าซั่วนี่ขาดข้าวคั่วบ่ได้เลยครับ ครับบอกพริกผง แต่ว่าเสียอย่างเดียวครับผมบ่มีผักแพรวใส่ครับมันเป็นฤดูช่วงปลายหนาว นอกจากจะไปซื้อตลาดเท่านั้นครับผม ปกติปลูกไว้อยู่แต่ว่ามันแห้งอยู่ครับช่วงนี้ ใส่บักพริกผงครับผมลงไป หอมกลุ่นเลยครับ หอมทันทีเลยครับไปใส่บักพริกผงก็ไป ข้าวคั่วลงไป มาซิมเมืองแล้วครับทีนี้ ใส่น้ำปลา นิดนึงครับเพราะว่าแม่ว่าใส่หยัง อยู่ครับต้มก็คือ ตาหน่อไม้ลงไป หายากเลยครับตาหน่อไม้ซุมื้อนี้ ตั้งแต่เกิดมากอะเห็นแหละครับน้ำปลาตาหน่อไม้ อืม หยิบอะไรได้ใส่ขนาดซิม ก็ดีมากครับเลยซอยหอมลงเลยครับวันนี้ เป็นผักหอมบัวเหรอครับ นี่ก็จะใช้ทดแทนผัก ไอ้เพียวครับ ไม้มิ้นกับผักหอมป้อมครับรวมๆกัน โรยเลยครับ เรียบร้อยครับผม เสร็จแล้วรีบตั้งโต๊ะกินกันเลยครับผม เด็ดครับผมบอกไว้ก่อนไม่ต้องใส่หยังหลายเขียดมันเกิดสิมีความแสบของมันอยู่แล้วครับ น้องฟางยังมันยกมือบัดดีแล้ว ในสุดงามแล้วน้องฟางเนี่ย ครับผมผมมันที่นี่ เลย สวัสดีครับ เมนูง่ายๆครับผมมีหลายอย่างครับผมสิมีนะครับ ชั่วเขียดพระเอกในงาน ครับนี่ครับ ตำม่วงกับผักขาครับบักเขียคืนครับผม ส้มปลากับบักพริกลูกโดด ส้มปลาแม่เฮ็ดเองครับ สดเลยครับนี่ ชั่วเขียด คือว่าขาดแต่ผักแพรวครับผมลองหันอย่างอื่นรสชาติเป๊ะแล้วครับแต่มันบ่มีกลิ่นผักแพรวครับผม ระบบออโต้เลยครับไว้สด ใบส้มโมง ตำบักม่วงกับเด็ดครับผมกับผักขา ตำบักม่วงกับผักขาเด็ดสุดครับผมบอกก่อน บ่แม่นบ่เด็ดสุดแบบว่าแซ่บกว่าเขียดเลยครับแต่ว่ามันเข้ากันครับผม ตำบักม่วงต้องกินกับผักขา เห็ดนิโม อืมน้ำเปรี้ยวอยู่ครับ เป็นอาหารที่มีแคลเซียมสูงครับผม <coughs> เพราะว่ากระดูกมันหลาย กระดูกมันจะมีเป็นแคลเซียมครับผม ส้มปลาดิบครับผม เนื้อเนื้อ เป็นคนกิน ผมเป็นคนกินข้าวเร็วอยู่แล้วครับผมหลายคนอาจจะเบิ่งผมกินข้าวแบบว่าคือกินเร็วแท้ฟ้าวใส่กล้องบ่แม่นครับผม ปกติก็กินข้าวจั่งซี้ครับผม กินเร็ว คนดูคนมันครับผม มันจะว่าหรอวะ เอาสดน้ำไปเบิ่ง อืม มีของหวานตบท้ายครับ เก็บก่อน อืมของหวานตบท้าย รังผึ้งครับผม แต่เอามาสดๆมันรังผึ้งเป็นห้างมิม น้ำหวานเต็มเลยเห็นบ่ ของหวานมีของคาวตรงนี้ของหวาน นี่ก็คือไปเอามาอยู่หลังบ้านผมมันพอดีมีห้าง กินแม่มันน้ำครับ จะเอาแต่มือขึ้นนี่ครับแต่ว่า ใส่ถังเลย มีความมันในตัวครับผม อืม นี่ผม ยังครับ เจียวแห้ง โอ้บอครับผม มาเลือกกินข้าว ทั้งผึ่งครับ ครับผมทั้งนี้ ครับ ครับผม ครับบ้านติดทางไงครับผมคน ครับ คนผ่านเป็นประจำครับผม เจอกันคลิปหน้าครับผมผิดพลาดอะไรขอโทษขออภัยไปตรงนี้ครับผมบ๊ายบายครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงขอบคุณที่เข้ามารับชมจนจบครับผม
จะมีสักคนบ้างไหม ไม่ใช่ เอฟ ซี ตัวยง แต่ขอให้รักมันคงตลอดไป จะมีสักคนไหมนะ คอมเมนต์เวลาเอาหัวใจ และจะรักกันเรื่อยไป โอ้ในช่องทักษ์ อินดี้